อ้าวสบายดีพี่น้อง มาสัมผัสกับบรรยากาศน้ำตกตาดขนาดน้อย อยู่บ้านเฮาพี่น้อง สถานที่แห่งนี้ก็คือ ตาดวังแช่ บ้านเฮา สถานที่เคย หาอยู่หากิน มาสัมผัสกับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องตะเวนค่อยค่ำตกดิน เอามาอาบน้ำตกตาด ขนาดน้อยบ้านเฮาเย็นสบาย กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เบิดทุกหม่องทุกบ่อนบ่ว่าสิเป็นทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งภายในและต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านนอกคือเก่าคือเดิม กลับมาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มานำกันกับ หลานชายพี่น้องเอ้ย ท้าวโน้ตบุ๊ก มานำกันมาหาอยู่หากิน อุปกรณ์หาอยู่หากินเฮาก็ มีเบ็ดหลังเดียว ถือเบ็ดหลังเดียวพี่น้องเอ้ย เบ็ดซิด เฮาสิ มาลองเบิ่ง ซิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย ซิดได้ก็ กินข้าวปลาข้าวโคกเลยนะ อันนี้ บ่อนเฮา สิซิดเบ็ดแถวนี้พี่น้องเอ้ย สถานที่บ่อนนี้ก็แม่นอยู่บ้านเฮาเองอยู่ หิน ไต่ขามเลยนะจะคือกับเป็นสะพานเลย นี่ข้อนี้ข้ามออกไปเลย ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิ หาสิเบ็ดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิมันหรือบ่มัน ได้หยังก็กินพี่น้องเอ้ย มาโขกมาป่ามาชมเบิ่งธรรมชาติ น้ำตกตาดบ้านเฮา ไปยัง ระวังเด้อเออค่อยไปค่อยมา เป็นน้ำตกตาดมันหลอดพื้นมาแต่พุ่นนะ นี่ ไประวังตกเด้อคอยไปขึ้นเทิงพุ่น ยับขึ้นเทิงพุ่น เออขึ้นทางนั้นแหละอืม โอ้ พี่บอลผักเช่าอยู่นี่คักเด้นี่ อ่านั่งถ่ายอยู่หันก่อนเด้อ นี่บอลเอาลงนี่มันลงยากแน่ เอ๊บ เออ เอ๊บ มันเป็นหินธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อันนี้ เขตหาอยู่หากินบ้านเฮาเอิ้นว่าวังแซ่นี่เด้ ห้อมนี่แต่สมัยตะกี้ ปลานี่หลายขนาดเด้ ยามปลาขึ้นมันก็ขึ้นได้อยู่น้ำ แต่ว่าเวลาน้ำหลายนี่เฮา สามารถควบน้ำห้วยได้อยู่นี่นี่เฮามาควบในโลด เพราะว่าน้ำมันไหลลอดพื้น ขั้นตัวนี้มาสุดนี้นี่ หินก้อนเดียวยาวเลย ตัวนี้ฮะ เห็นปลาบ่ โอ้ เอาลงมาพี่มาพี่ มาทางพี่ มาพี่คอยชูหมอ เออมันมันลงยากวะลงได้บ่เจ้าพ่อ อ่า เออเอา ไป อืม เอ๊ะ บอลมัน น้ำไหล เอ๊ะ มานั่งสัมผัสบรรยากาศเนี่ยคักเลยพี่น้องเอ้ย มานั่งใกล้เย็นน้ำตกตาด อาบน้ำคักขนาดนี้ ไปลองขึ้นทึ่ง โอ้บ่ถือพี่น้องเอ้ยบ้างนี่ ไปขึ้นบนเก่านี่ขึ้นได้บ่นี่ เจ้าขึ้นได้บ่ อึบ อึบ ปาของไว้เทิงก่อน อ่า ฮัลโหลขึ้นได้บ่เบิ่งชมคนขึ้นก่อน อ๊บ เออ เออ คอยไปเด้อคอยไปเด้อ อึบ ไป เราขึ้นวังเทิงก่อน นี่ปุ่มขาวๆกำลังตอดกำลังตอด ถึกแล้วถึกแล้วกินแล้วกินแล้ว นี่นี่ปุ่มขาวๆนี่ อ่ะเด้เด้เด้ ให้มันถึกคักๆก่อนให้มันถึกคักๆจังสิเอา นี่กินแล้วบ่ ถึกแล้วโอเคเอาแม่ตะนดเออเด้ ปวดเอาเอาคุณเอา เฮ้เห็นบ่ เฮ้ไงเติบเนาะ เฮ้เบิ้งเบิ้งจับเบิ้งดู จับมาเบิ้ง จับเบิ้ง เน่จับที่ท้ายเบิ้งนี่ จับยกขึ้น เน่มัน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  มันแล้วแต้มแรกแต้มแรก ยกโป๊ะ ธนดยกโป๊ะ มันแล้วมันแล้วพ่อจัน
มาแล้วมาแล้ว
บอกแห้งๆแต้มแรก
มาแล้วมาแล้ว เต็มแล้ว
มันมัน
มา
โอเค เอาเอาเขาใช้ของไว้ เฮ้ มันแล้วมันแล้ว โอเค เบิ่งดูเหยื่อเขามันหลอนบ่ ได้ได้เบิ่ง อืม มันแล้วมันแล้วมันแล้ว มันแล้วมากับถนนมันแล้วมั้งนี่ ตอดแล้วตอดแล้วนอนอยู่ตอดแล้วตอดแล้วตอดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี่นี่ปอมติงอ่ะนี่นี่นี่ปอมติงแล้วปอมติงแล้วฮะจะเผาจะเผาให้มันตอดหลายๆก่อนให้มันกินหลายๆให้มันกินคักๆก่อนจังสิเอาโอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วเตรียมเด้อตอนนั้นเด้อเตรียมเด้อเตรียมเก็บเด้ออึบอ๊บเอาแม่พึบไปอีกแล้วสองแต้มสองแต้มแล้วว่ามันเสียบมือเจ้าเด้อจะปลดเป็นบ่อย่าว่าบ้างนะมึงมันจะปักมือเจ้าฮะโอเคแต้มที่สองแต้มที่สอง
เจ้ากับป้า
ปัก ปักขาวรุ่นเดียวกันเนาะอืมแต้มที่สองแต้มที่สองโอเคเอาใส่ของไว้ทำโน้ตบุ๊กเอาใส่ของโอเคแต้มที่สองมันแล้วเอาบนเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยสองแต้มเลยบนจุดเก่านี่เอาอีกก่อนว่างในได้สองตัวพี่น้องเอ้ยไปไปว่างมาอีกก่อนใหญ่ว่างใหญ่ว่างว่างในได้สองแต้มเอาสิยับขึ้นมาว่างเทิงอีกก่อน
บางเรื่องนี้สิได้จักแต้ม
สิได้จักแต้มหล่นน้ำกันเบิ่งเอาว่างนี่เลยเนาะจะปากด้วยถนน
ลูกตักเป็น
ไปยัง
เนาะ
มากับผ่านโนตพี่น้องเอ้ยผ่านสิดเบ็ดผ่านป่า <laughs> มาเนี่ยมาหาปลาพี่น้องเอ้ยเฮาสิใส่ตะกแตนลองเบิ่งเฮาใส่ตะกแตนเฮาเฮาใส่ใส่เดือนมากับหลานหน่อยเป็นจะได้ม่วนบ่ทนดบุกม่วนเนาะบ่ทันหิวข้าวบ่ยังเนาะจะน่าจะกิน
ต้องกิน
จะน่าจะกินปิ้งปลากินเนาะเออ
กินปลากินกับแซ่บ
ปิ้งปลากินแซ่บๆโอ้น้ำไม้ไล่อันนี้ก็น้ำไม้ไล่เฮาบ่เอาดอกน้ำไม้ไล่มื้อนี้น้ำไม้หยังก็บ่เอามื้อนี้เนาะตอนแล้วตอนแล้วให้มันคาบคักๆก่อนมันจังบ่หลุดได้ได้ได้ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้ว อันนี้เห็นพอมันแบบมัน ตอดแล้วตอดแล้วเห็นบ่ ให้มันตอดคักๆก่อน ถือหรือบ่โอเคหรือบ่ เตรียมเก็บเด้อเตรียมเก็บเด้อตอนนั้นเด้อ เตรียมเก็บเด้อ โอเค โอเค ปลดเป็นบ่
ปลาตาบอด
ฮะ
ปลาตาบอด
ปลาตาบอดบ่โอ้ยมันจะมันจะว่ามันจังถือเบ็ดปลดเอา เอโอเคไปพี่คลองพี่ ยังใช้ของใช้ของ มันจะไป
มดแดงกระดาษ
อย่ามัน งั้นเขาโลด โอเค เอา ได้จักโต๊ะละบาทในถนนรวมกันแล้วจะได้จักโต๊ะ สามเลยเนาะ สามแล้วสามแล้ว โอเคถนนมาในมัน ในตัวใหญ่กว่าเก่าเนาะ เบิ่งเอาเหยื่อมาเสียบก่อน ยังเหยื่อมันนั่นนั่นแล้ว เสียบไหม ใส่เดือนเปียว เอาบางเหยื่อพูด ตั้งอยู่หินพูด เออ อยากกินข้าวแล้วพอดี หาบอล สถานที่ก่อไฟ ปิ้งปลากินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้มันเหมาะบรรยากาศคักๆเราเบิ่งก่อน นะ โอเคพี่น้องเอ้ยสิมาก่อไฟปิ้งปลากินอยู่บรรยากาศ น้ำตกตาดนี่ คักหลายพี่น้องเอ้ย เอา ไปไปพาแล้วก่อน ล้างหน้าแล้วบ่ อ่ะ นั่งไฟปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยได้ปลาหีบหนึ่ง หีบก็หีบน้อยๆหีบบ่ใหญ่ ได้ส่ำใดก็กินชีวิต มาหากินข้าวโคกข้าวป่า กินข้าวกับแจ่วก็แซ่บคันกินอยู่ป่า ออกมากินข้าวนอกบ้าน เออดูดีๆลุกแล้วบ่ อ้าว เอาหน่อยเอาเอาอีกกันด้วยบ้าง มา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 เข้ามาตะนดมา เอ๊ะจะมานั่งท่านกินหนาไปตะบุ เออ อ่า อ่าอย่าพาพอท่านชุก พาเขาเฮา เอาใจเย็นๆถ่ายแป๊บนึง เออ หิวข้าวแห้งบ่ท่านนด โอ้ตัวท่านนดหิวข้าวแห้งจับ แก้วถ่า แก้วน้ำไม่สมไปดอกเอ้ย อ่ะสุกเลยแหละ เออเอ ได้ปลาปิ้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยได้ปิ้งน้อยๆ กินสองคนกับหลาน หลานชายถนนเอาดมมือดูหอมบ่ หอมบ่เป็นจะแซ่บบ่ สิมาน้ำอีกบ่ ขนามาน้ำอีกบ่ มาบ่ เออ เมื่อหน้าสิมาอีกพี่น้องเอ้ยมาใส่เบ็ดบาดเนี่ยมาเลาะใส่เบ็ด อันนี้เฮามาสิ บ่หมานพี่น้องเอ้ย ได้ ได้ปลาหีบเดียวบ่ได้ปิ้งกิน กินข้าวป่า อย่ามานี่มนุษย์อย่ามา มา นั่งโน่นนี่ มานั่งโน่นตัวนี้ เออ อ่ะ เอา จำข้อบอกเจ้าที่เจ้าทานมาก่อน เอา เจ้าที่เจ้าทานกินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน เจ้าวังแซ่ลูกหลานมาขอคบนบกินในโชคให้มาได้หาปูหาปลา ไปมันได้ เอา มาพี่น้องว่ามาเนี่ย กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงกับผู้ดี ตะเว้นบ่ายล่ะ ผู้ดีหิวแห้งกินข้าวเสี่ยงเมียง เอา
เพื่อที่พักรถนั่งกัน
โอ้ยตากบบอกพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยกับ ตำแจ่วน้ำมันน้ำมันส้ม น้ำมันส้มกับพ่ท่านเป็นกักใช่ไหม โอ้จะมากกระกบนั่นแหละแม่วะ
อาสมัคร
ตาก็มากบ่ เพราะฉะนั้นจะกินแต่กบเพราะว่าจะมักกบ ควันควันเอาฟืนออกก่อนควัน โอ้ยยังควันอยู่เว้ย
โอ้ย โอ้คนไปนะ
เออ ควันไปน้ำหนัก
ไปตาย
อืม
น้องก็ยังแบบพี่ปลาใหญ่เลย
มีบ่
ข้างนอกใช่เอาไปเลยก็พอ
เอา อืม
นี่เลยเอ๊ะก็คือก็พอเลยใช่
แต่มันแซ่บพี่น้องกินข้าวอยู่โคกอยู่ป่า
แต่ว่า
เพราะว่าตะเวนบ่ายเลย แซ่บบ่ทนด แซ่บแห้งบ่
ปลา เป็นปลา
กลางเนาะ แต่ว่าในปากกลาง ปลาขาวมันมีกลางนะ โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เสียแต่เฮาได้หน่อยโพดนะ ในปลาหีบเดียว หีบน้อยๆคันหีบใหญ่ใครอยู่ เหงา
ดูก็
จำเจ้าที่สถานมั้ง เออเจ้าก็จับอืมขนม จับ เอาอาบน้ำมาดิพี่น้องเลยเอาไปอาบน้ำจังหันอาบเย็นๆเลยโอ้แม่นโบกอีหยังวะน่ะโบกยังถนนเพิ่งดูนี่ว่าแม่นโบกให้เงินให้คำบ่นี่นี่เนาะเป็นโบกอีหยังวะนี่โอ้โบกยังวะเลิกลงเลยโบกเขาเจ้าให้เงินบ่จักเอ้ยอาบน้ำก่อนมาเนี่ย เอาลงแล้วน้ำน้ำเลิกขอลงมาก่อนโอ้ลงก่อนเลยเลยโอ้โอ้เด้ออ่าครับครับครับโอ้เย็นดีขนาดเลยสดชื่นมามาครับเออโน่ครับครับครับเออครับพ่อเอาครับเออเออเออคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสัมผัสกับบรรยากาศเย็นๆอาบน้ำเอามาว่านี่นี่ตู้นี่เยี่ยมนี่อ่าเยี่ยมเลยครับเขาจะไม่หัวนะเอาพ่อขึ้นขึ้นเจ้าหายเอาหายอยู่ขึ้นนู่นเอาเด้อมาแล้ว โอ้เย้โอเคเอาก็ขอฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาเนาะผู้ที่หนีจากบ้านบ่ได้มีโอกาสมาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิไปอยู่ทั้งต่างประเทศทั้งฝรั่งเศสอเมริกา หรือว่าอยู่ไทยบ่ได้มีโอกาสกลับบ้านก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสถานที่แห่งนี้ท่านอาจจะเคยมาหาอยู่หากินแต่สมัยก่อน เพราะว่าหนองน้ำหนองนี้ก็เป็นหนองหนึ่งที่สำคัญเป็นถ้ำสมัยก่อนบางคนอาจจะเคยมาสาปลาเคยได้แข่พี่น้องเอ้ยก็ฝากถึงเนาะบรรดาท่านผู้ที่อยู่ทางต่างประเทศ หรือว่าอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นวิวธรรมชาติบ้านเฮาเป็นไอดินกินหญ้าเนาะไอดินกินน้ำของบ้านเฮาเองได้ยินเสียงน้ำตกตาดสัมผัสกันดังกระทาท่านอาจจะคิดฮอดบ้านแต่บ่มีเวลาได้มาเนาะก็เข้ามาเบิ่งทางช่องคนบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อเฮาจะพาท่านเลาะชมวิถีชีวิตของบ้านเฮาหาอยู่หากินได้หน่อยแต่มันแซ่บมากินข้าวโคกข้าวปลาพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบใจทั้งมาได้ซี่อ่าบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะที่เขามาติดตามก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอ้ย